อาจจะมีการปรับเกณฑ์หรืออาจจะมีการสำรวจเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่พอได้รับเรื่องร้องเรียนมาเยอะเหมือนกัน
อ๋อ อ่า อ่า
ยังไงคะในรายละเอียดที่จะพอจะบอกได้ว่าปัญหาตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราอยาก
ใช่
อืม
จะปรับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะค่ะ
ของบัตร อ่าเป็น
คือกำลังดูอยู่ครับว่าอาจจะต้องมีการทบทวน
อืม
คนที่ได้รับใหม่อย่างเช่นเรื่องเกณฑ์รายได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างผมไปได้ยินชาวบ้านบอกนะ
อืม
ค่ะ
บอกว่ามีนา100 ไร่ก็ยังได้เลยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะ
อ๋
อืม
อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องมาทบทวนเรื่องเกณฑ์เหล่านี้เพื่อให้เป็นธรรม
อ อะค่ะ พูดง่ายๆว่าบัตรคนจนแต่บางคนจนไม่จริง
อืม
ใช่ใช่ใช่อันนี้เราก็ได้ยินมานะครับซึ่งอันนี้ก็ได้พูดคุยกันว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะไม่ใช่ทั้งหมด
หรือ อืม อ่า อ่าฮะ ไม่ใช่ทั้งหมด
ฉะนั้นเราจะเอาปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมาลงโทษคนทั้งหมดมันก็อาจจะไม่ถูก
อืม อ่
ค่ะ
นะครับแต่เราก็ต้องไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันถูกต้องซะ
า
โอนเงินจ่ายเงินเยียวยา 3 กลุ่มเปราะบางค่ะ และที่สำคัญนะคะในส่วนของการรับเงินเดือนตุลาคมหลังจากนี้ค่ะ มีทั้งเงินสดกดออกมาใช้ได้ รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคทุกกลุ่มจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่ง แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าหากไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้น ลงทะเบียนยืนยันตัวตนแล้วก็กดรับสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ทัน ท่านก็จะได้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสใช้จ่ายแบบจุกๆ เริ่มตั้งแต่ 29 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป อัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการในเดือนตุลาคมสำหรับการรับเงินค่ะคุณผู้ชมใครบ้างได้รับสิทธิ์ทุกกลุ่มมาแน่นอน และพรุ่งนี้เตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะและยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ใน 3 กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดพรุ่งนี้นะคะ 10 ตุลาคม 2568 รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะกลุ่มแรกก็คือการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติแบบขั้นบันไดอายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาทค่ะ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะซึ่งทุกวงเงินโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะคุณผู้ชมยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้ตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะและปฏิทินนะคะแจ้งชัดออกมาแล้วตลอดปี 2569 ในการรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็กค่ะมาแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์โอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะ และกลุ่มที่ 3 ค่ะจะเป็นในส่วนของผู้พิการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้พิการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาทอายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาทแต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก 200 บาทและจะจ่ายในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ร่วมจ่ายในเดือนตุลาคมก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะ จะได้รับการโอนเงินอย่างต่อเนื่องวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงิน 2,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีค่ะ และวันที่ 18 ตุลาคมนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรชาวนา ข้าวนาปีที่มีการส่งข้อมูลปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานะเปลี่ยนส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส 18 ตุลาคมนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีนะคะสำหรับไร่ละ 1,000 บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ค่ะผู้ใดที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชมที่เป็นผู้พิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะและนอกจากนี้นะคะในวันที่ 24 ตุลาคมค่ะรอบเก็บตกรอบการโอนซ้ำเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยตั้งแต่100 บาทจนถึง800 บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีสำหรับรอบเก็บตกนะคะในส่วนของผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้และบัตรประจำตัวประชาชนดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินในวันที่ 4 ตุลาคม 2568 นี้โอนตรงเข้าบัญชีค่ะและการจ่ายเงินจ่ายตามช่วงอายุที่ท่านเกิดด้วยนะคะรับตั้งแต่ 100 ถึง 800 บาทยินดีกับพี่น้องประชาชนค่ะใครผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินยินดีด้วยนะคะนี่ค่ะวันที่ 20 ตุลาคมนี้เป็นวันแรกนะคะที่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังช่องทางเดียวเท่านั้นในการรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสกดรับสิทธิ์ให้ทันแล้วก็กดลงทะเบียนให้ทันเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งวันที่ 29 ตุลาคมนะคะจะเป็นวันแรกที่ให้กดรับเงินค่ะคุณผู้ชมผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันสิทธิ์ในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 นี้สามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งได้ทันทีและการใช้จ่ายครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นใครได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องใช้จ่ายตั้งแต่ 29 ตุลาคมและไปสิ้นสุดในส่วนของการใช้จ่ายครั้งแรก 11 พฤศจิกายน 2568 เพื่อจะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสและไม่ถูกยกเลิกที่สำคัญอย่าลืมลงทะเบียนกดรับสิทธิ์ให้ทันนะคะและนอกจากนี้โค้งสุดท้ายจริงๆในการจ่ายเงินของเดือนตุลาคมค่ะนั่นก็คือวันที่ 31 ตุลาคมจ่ายเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 เงินสงเคราะห์บุตรค่ะคุณผู้ชม 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนคราวละไม่เกิน 3 คนโอนตรงเข้าบัญชีนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นี่คือรายละเอียดในการจ่ายเงินทั้งหมดค่ะของเดือนตุลาคมที่นำมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมเตรียมความพร้อมเช็คสิทธิ์ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนการรับเงินทุกๆสวัสดิการที่ทางภาครัฐให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ